กำลังดูปลา เฮ้ อืม ปลา ดูปลา น้องปลื้มครับ น้องปลื้มอะ หันมองหมาม่านะ ดูอะไรอยู่อะลูก ฮะ ดูปลาอยู่เหรอครับ ดูปลาเหรอครับ อ่า จ๊ะเอ น้องปลื้มปลื้มครับน้องปลื้มครับเอ๊ะ ยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะลูกอ่า น้องปลื้มครับเอ๊ะ ฮะ ฮะจะอาบน้ำยังครับ ฮะ อาบน้ำกันหรือยัง ไปอาบน้ำกันไหมลูก อืม อืม ฮะ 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 ปลื้มค่ะ อันน้องปลื้มค่ะ ฮะ อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่า ฮะ ฮะ ยิ้มกับมาม่าหน่อยเนี่ย เอ เอ น้องปลื้มอ่ะ ฮะ เล่นปลาเหรอลูกฮะมองดูปลาอะครับนะ ฮะ